ดู ท่ามันอย่างเป๊ะ มันไม่ใช่อิจิโกะเว้ย มันก็คืออิจิโกะแหละ แต่ว่าข้างในอิจิโกะเป็นสุคุนะ
メイドの土産を見せてやる。
กลางอาณาเขต เชื่อเถอะมันเป็นสุคุนะในร่างอิจิโกะ มาดู มีอารามสงฆ์เป็นของตัวเอง เหมือนเป๊ะ อารามสงฆ์ซ่อนสีกา <laughs> แบะ โอเคก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม BLEACH Brave Souls นะครับ เฮ้ย วันนี้นะครับผมก็เพิ่งสมัคร ไอ ดี มาใหม่เลยนะครับ นะก็จะมีเบียร์คุยะนะครับ ตรงนี้แล้วก็มีอิจิโกะฝั่งขวานะครับผม แล้วก็มีเรียวเมนสุคุนะอยู่ตรงกลาง เออ นะ ทุกคนอาจจะถามว่า เฮ้ย ชื่อมันก็บอกว่าอิจิโกะร่างขาว แต่ทำไมถึงเรียกว่าเรียวเมนสุคุนะอ่ะเดี๋ยวไปดูในเกมกันว่าทำไมผมถึงเรียกสุคุนะ ไปดูกันล่ะ นี่ฮะ ตอนนี้เราก็ เป็นอิจิโกะร่างขาวนะครับ แต่จริงๆมันเป็นสุคุนะนะ สุคุนะจริงๆไม่เชื่อดู skill หนึ่งผ้าตัดผ้า <laughs> นี่ นี่วาง วางบนอีสานเขียวไม่ใช่ นี่ไงล่ะ <laughs> นี่เฉือนเฉือนเฉือนทำลายเฉือนทำลาย โอ้โห พออัพเวลสองร้อยแล้วแบบเก่งจัดอะ ทุกคน โหดสัตว์อะ โอ้โหเสียงเกมดังเกินไปป่าวะ เจ็ดเค ดูเฉือนทำลาย เฉือนทำลายดูดู เฉือนทำลาย นี่ไงล่ะ โอ้ แรงจัดอะ เฉือนทำลายปุ๊บนี่หลบมาแล้วก็ตี เก่งโคตรโคตรตัวนี้ นี่ไงฮะ โอ้ ผมว่าถ้าถ้าปั้นดีๆอ่ะเก่งกว่านี้อีกนะแต่ว่าผมแบบ เพิ่งเพิ่งมาเล่นไง นี่ไง หลบทุก damage หลบทุก damage เฉือนทำลายเรียบร้อยเฉือนทำลายนะครับ นี่ไง นี่เก็บหมด นี่แล้วการโจมตีปกติของพี่แกเนี่ยจะเป็นการดันศัตรูด้วย เนี่ยเนี่ยเป็นการดันศัตรูออกไปด้วยเนี่ย เนี่ยเห็นไหมดันอย่างนี้ เฉือนทำลายไปดิเฉือนทำลายไปดิระเบิดระเบิดพิภพ นี่ไงฮะยังไม่ตายอีกเหรอฮะ ยังไม่ตายอีกเหรอฮะน้อง ว้า แข็งจัด โอเคเลือดกลับมาเต็มแล้วทุกคน นี่ไงนะ ครับอยู่กลางวงอยู่กลางวงแล้วก็ตูมเรียบร้อย หัวแตกแสลกขาด นี่ไงเฉือนทำลายเปลี่ยนร่างอิจิโกะ นี่นะ skill สองตึงศัตรูไว้ skill หนึ่งยิงลงพื้นนี่ออกไปสี่ทิศ ส่วน passive ติดตัวนะครับมันเป็นแบบว่าพลังกดดันวิญญาณนะครับทำทำให้ stun ศัตรูอัตโนมัติ นี่ เท่ๆไป เท่ๆเลย โอ้ดูเบียคุยะดิ ทุกคนดูเบียคุยะร่างแบบดูดิ ดูร่างมาดิ โคตรสวยอะเอาจริงอะ นี่ skill สองเห็นไหมมันตึงศัตรูไว้เห็นไหม ตึงศัตรูไว้ นี่ คมมีดที่เหมือนกับกีบซากุระ นี่ โอ้ยตึงตึง ตึงตึงตึง โอ้ อ่ะ อีโกะร่างเดิม ไปเดี๋ยวเรามาดูอารามส่งซ่อนมันกัน ของแท้
メイドの土産に見せてやる。
<laughs> กลางอาณาเขต
わからんやっちゃな。ビビんなよ。
โอ้ มาโอ้โหเลือดผมไม่ลดเลย เพราะมันยิงไป หาไอเซน
弱えやつに用はねえ。
เย็ดแค่ ตึงจัด เฮ้ยเดี๋ยวทำไมมันได้แค่สองดาววะ เงื่อนไขอ๋อเคลียร์ภายในสามนาทีโอ้โห ติดเล่นไปหน่อยเดี๋ยวเมื่อกี้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มารีวิวตัวละครนะครับ quest ช่างมันก่อน เออจังหวะนี้ ยังไงครับ สมกับชื่อฟูนะหรือเปล่าครับน้องๆโอ้โห ไง โอ้โห ไปไปไปดูก่อนอันนี้เป็น เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะปั้นอยู่นะครับเดี๋ยวจะปั้นรหัสนี้อยู่ นะตัวละครยังน้อยอยู่เพราะว่าเพิ่งเพิ่งจะมาเล่นนะครับผม นะ นอกฟรีหมดเลยเปิดเปิดกล่องแค่ตัวเดียวก็คือเบียวคุยะนะ นอกนั้นอ่ะฟรีหมดเลยของฟรีหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นงิน แล้วก็ซาโดะแล้วก็คุณแม่รองหัวหน้าหน่วยนะมันชื่ออะไรเนี่ย รองหัวหน้าหน่วยไอ ไอ้มายูริอ่ะเออเนมูอ่ะเออ นะก็ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาปั้นตัวอะไรต่อเดี๋ยวก็รอติดตามดูแล้วกันนะไปละ ก็นั่นแหละครับก็จะเอ่อไอตัวเนี้ยจะเป็น ตัวที่ผมอะได้จากการ์ดฟรีเว้ยคือมันแจกทุก ไอ ดี แล้วสำหรับคนที่สมัครใหม่เนี่ยจะมีอิจิโกะสองร่างนี้เลยที่ผมได้มาฟรีนะครับส่วนบิคุยะเบียคุยะผมจะได้จากกล่องนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวพาเข้าไปส่องในร้านค้า นี่ เบียคุยะเนี่ยจะได้จากกล่องนี้ใช่นี่ มันจะมี จริงๆอ่ะผมผมอยากได้ไอเซนนะแต่ว่าออกมาเป็นเบียคุยะก็โอเคอยู่ดีนะครับเพราะว่าตอนพอเอาไปเล่นจริงๆแล้วโกงนะถึงจะดูดเลือดไม่ได้ก็เหอะนะ อันนี้ก็จะเป็น เนี่ยไอ้นี่ผมก็อยากได้มันชื่ออะไรนะผมลืมชื่อมัน เนี่ยไอเนี่ย อันนี้แบบว่าเนี่ยยูยูกิโอะนะครับ ช่วงเอ่อจะมาในช่วง ตอนฟูบิงใช่ตอนที่อิจิโกะได้ ดึงพลังอ่าของยมทูตกลับมานะครับของ ยูกิโอะก็จะเป็นคนที่ช่วยฝึกซ้อมให้กับอิจิโกะนั่นเองนะครับผมบอกได้เลยว่าร่างนี้เป็นร่างที่เก่งที่สุดของยูกิโอะเลยนะครับผมนะ ถือว่าเป็น meta ล่าสุดของตัวนี้เลยนะยูกิโอะร่างนี้นะครับจริงๆมันมีหลายร่างแหละแต่ว่าร่างนี้มันมันเก่งที่สุดในบรรดายูกิโอะเลยนะครับผม ส่วนไอเซนกับเบียคุยะเนี่ยเป็นสองร่างที่เก่งมากๆเลยนะถึงจะไม่ใช่ร่างปัจจุบันแต่ก็เก่งอยู่ดีนะครับต่อให้จะผ่านมานานแค่ไหนนะ เพราะว่ามันมี skill ทั้งสองตัวนี้มี skill ที่ตรึงศัตรูไว้นะครับตรึงศัตรูไว้ให้อยู่ในเอ่อระยะเวลา skill ของตัวเองนะครับมันดึงไว้ทำให้ตัวเองอ่ะได้ลบ cooldown จาก skill อื่นเพื่อมาใช้ งานโจมโจมตีในใน skill อื่นต่อเออพูดกูพูดรู้เรื่องหรือเปล่าวะเออเดี๋ยวไปดูในเกมดีกว่า
みんな。
บอกได้คำเดียวว่า เป็นการ สมัคร ไอ ดี ใหม่ที่ ดีมากๆเลยนะครับโอ้โห เป็นเป็นอะไรที่แบบว่า เล่นเกมนี้นะไม่ต้องเติมนะถ้าจะให้ของมาเยอะขนาดนี้นะแล้วดูตัวละครโอ้โหอย่างแจ่มแมวมองตรง